สวัสดีครับ พี่น้องทาง YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านครับ วันนี้ก็พามาตกปลาเหมือนเดิมครับ กับตาหลาย อาจสิมืดแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าตกตอนกลางคืนครับมื้อนี้มาตอนกลางคืน อันที่เห็นแสงไฟฝั่งตรงข้ามมีแต่ไอ้คนตกปลานะครับ ตกปลาอ่างดอกกายครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้เลิกงานค่ำครับ ก็เลยออกมาหาถ่ายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่อ่างยามคืนครับ อันเห็นแสงไฟฝั่งตรงข้าม คือ ทีมงานตกปลาครับ พวกนักๆนาๆอาตกปลาทุกครับ ทุกคนเลยฝั่งตรงข้ามบ่เป็นตาย้านครับ
ยังต่ำลง
นี่หลายก็กำลังตีเบ็ดครับผม
แต่มันอะไร
ปั่นเหยื่อตีเบ็ดไปแล้วครับ
ดูที่นี่มึงยิ่งนำ
บรรยากาศตอนกลางคืนอันเงียบเหงาครับ
ในงานวัด
อาจสิมีผีหลอกก็บ่แน่พี่น้องเอ้ย
เวลา
แต่เรามองบ่เห็นครับ แต่ลางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นอยู่เพิ่นเจอครับ เราต้องไปเป็นหมู่เป็นก้อนครับ ถึงไม่น่ากลัว ถึงไม่อันตราย มีหลายกันย่างลงไปในน้ำนะครับ เราย่างลงไปตีในน้ำนะครับ ว่าเพื่อว่าสิตีให้มันไกลที่สุด ที่ว่าปลามันสิกินนะครับ ถ้าตีถึงหม้องมันมันก็สิกินนะครับ ก็บ่ต่างกันนะพี่น้อง บ่ต่างกันกับงมเข็มในมหาสมุทรครับ การมาตกปลา นั่งรอแล้วรอเล่า นั่งจนง่วงนอนหมดแล้วครับ อันเห็นพี่น้องเห็นไฟนี่แม่นเบิดเลยนะครับ มีแต่นักตกปลาทั้งนั้นนะครับ อันที่พี่น้องเห็นไฟรอบอ่างนี่บ่แม่นไฟอันบ้านคนนะครับ ในเขตรอบๆอ่างไม่มีบ้านคนนะครับ มีแต่แพตกปลาเท่านั้น
นั่น
ในร้ายเราก็ตีเบ็ดไปเรื่อยครับ เหลืออีกขั้นหนึ่งครับ ก็ตีขั้นนี้แล้วก็เหลืออีกขั้นหนึ่ง ต้องเดินลงไปตีทุกคันนะครับ
เนี่ยตัวนึงบ่อนที่ใกล้
แต่ว่าตีต้องบกได้บ่ได้คือกันครับ
เออต้องหน่อยเบ็ดตัวน้อย
แต่ว่าเพื่อ ให้อยากให้มันยืดระยะออกไปไกลอีกนิดนึง ลางคนก็หมานครับลางคนก็บ่หมานเด้อพี่น้อง
ก็ให้หน่อย
ตกเบิดมื้อเบิดคืนก็บ่ได้เด้อครับอันนี้ก็บ่รู้คือกันว่าจักสิได้บ่ได้ครับ ก็มาลองเบิ่งเพราะว่าช่วงนี้ปลามันบ่ค่อยเข้านะครับ เหยื่อไผดีก็แม่นเบิดนะครับ เห็นไฟ เยอะๆขนาดนี้นะครับมีแต่ตกปลาทั้งนั้นนะครับผม ไม่น่ากลัวนะครับ
ข้างนอกอย่างเดียว
ถ้าตกปลาเข้าใจกันบ่ตีข้ามกัน บ่ตีเบียดเบียนกันนะครับปัญหาก็ไม่เกิดนะครับ ถ้าตี มาเบียดกันมาพ่านกัน ปัญหาเกิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ร้อยพ่อพันแม่นะครับ บ่ฮู้จักหน้าตาค่าตากัน ก็ถือว่าเป็นมิตรกันเบิดนะครับนักตกปลา นอกจากสิกินเหล้าแล้วก็สิ บางคนก็ บอกง่ายๆก็อยากแสดงนะจั่งซี้นะครับ ก็ธรรมดาเราก็บ่ต้องถือสานะครับเพิ่นนักตกปลานำกัน สร้างมิตรดีกว่านะครับ ดีกว่าไปสร้างศัตรูนะครับ ไปตกปลาพ้อกันหม้องใดก็ทักทายกันนะครับ ก็มีความสุขนะครับ ขั้นสุดท้ายนะครับ ตีขึ้นมาพี่น้อง จากที่ตีไปตั้งแต่มา เพิ่งได้ปลาสี่ห้าตัวพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันครับตอน แจ้งกันแล้วกันตอนสว่างนะครับ ตอนนี้ก็ แจ้งแล้วครับพี่น้อง หกโมงเช้าบรรยากาศดีมากนะครับ แจ้งก็นั่งเฝ้าเบ็ดกันแล้วสูบยาทวนๆที่เพิ่น บรรยากาศฟ้าครึ้มครับเหมือนฝนสิตกแต่ว่าก็รินมาปกแป๊กปกแป๊กนิดหน่อยก็หายไป บรรยากาศตอน เช้าๆนะครับบรรยากาศดีมากครับที่อ่าง ตกจนว่าฮอดเช้าคัก ได้ปลาพอสองโลบ่บ่ครับพี่น้องบ่มีปลาตัวใหญ่นะครับ นี่ครับผลงานครับผลงานตั้งแต่เมื่อคืนนี้ จนฮอดเช้าครับพี่น้องมีแต่ปลาตะเพียน ตัวส่ำสองนิ้วสามนิ้ว บ่มีตัวใหญ่ครับปลาบ่เข้าพี่น้องเริ่มเก็บของครับ เริ่มเก็บของกลับบ้านครับพับผ้าพับหยังขึ้นรถพี่น้อง เบ็ดนี่บ่แม่นน้อยๆนะครับ เบ็ด เบ็ดนี่ครึ่งคันรถเด้อพี่น้อง แต่หากได้ปลาบ่ฮอดสามโลปลาตะเพียนครับ นี่ครับเบ็ดเบ็ดนะครับ เก็บของครับ เตรียมกลับบ้าน กลับเที่ยงพี่น้อง นี่แหละครับผลงานครับ บ่มากมายขอบคุณครับ
ครับเคยได้ครับ